ใครอยากสร้างยอดขายหลักล้านใน TikTok Shop คุณต้องรู้ 3 ความลับนี้ โดยเฉพาะเจ้าของแบรนด์หน้าใหม่ หรือพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ใน TikTok Shop ห้ามพลาดความลับข้อที่ 1 นั่นก็คือ คุณต้องเอาหน้าออกกล้องมีช่องของตัวเองค่ะ เพราะการที่คุณกล้าเอาหน้าออกกล้อง คือการการันตีสินค้าไปในตัวเรียบร้อยแล้ว ประมาณว่าสินค้านี้มีหน้านี้การันตีแบบนั้นเลย และเชื่อไหมส่วนใหญ่นะลูกค้าจะซื้อจากแม่ค้าที่เขารักที่เขาชอบ หรือเจ้าของแบรนด์ที่เขาชอบ ฉันชอบเขาฉันอยากอุดหนุนเขาจริงไหมดังนั้นการเอาหน้าออกกล้องและการสร้างตัวตนจึงสำคัญมาก ต่อไปความลับข้อที่ 2 นั่นก็คือ หลังจากที่เราสมัคร TikTok Shop Seller เรียบร้อยแล้ว ลงสินค้าไปแล้วอนุมัติเรียบร้อยแล้ว ต้องห้ามลืมทำสิ่งนี้นั่นก็คือคุณต้องไปเปิดแผนรายได้ โดยเลือกการสร้างแบบเปิด เพื่อให้ครีเอเตอร์ต่างๆใน TikTok Shop สามารถส่งคำร้องขอรับตัวอย่างทดลองฟรี เพื่อที่จะทำคลิปให้คุณฟรี ซึ่งวิธีการสร้างแผนรายได้แบบเปิดนั้นทำแบบนี้ค่ะ ไปดูกันเลย หลังจากที่เราลงสินค้าไปแล้ว แล้วก็อนุมัติเรียบร้อยนะ ให้เรามาที่ตรงนี้ค่ะ การตลาดกับพันธมิตร แล้วไปที่หน้าแรกพันธมิตร เสร็จแล้วให้เรามาเลือกตรงนี้ค่ะ แผนแบบเปิด จากนั้นก็มากดตรงนี้ค่ะ แผนแบบเปิดรายการใหม่ แล้วเราก็มาเลือกสินค้าที่เราต้องการเลือกอันนี้สมมติครูนอร่าเลือกเป็นขนมแล้วกันนะคะ เสร็จแล้วกดถัดไป จากนั้นก็มาตั้งค่าคอมมิชชั่นค่ะ ซึ่งค่าคอมที่แบบว่าโดดเด่นดึงดูดใจผู้คนก็คือแบบมากกว่า 10%เนาะก็แล้วแต่เราจะให้เท่าไหร่เนาะทีนี้เราก็มาใส่ตรงนี้ค่ะ ตัวอย่างสินค้าฟรี เรามากดตรงนี้เครื่องหมายนี้ค่ะ เพื่อที่เราจะสร้างเนาะจะสร้างแบบถาวรก็ได้หรือจำกัดระยะเวลาก็ได้เนาะแล้วเราก็สามารถใส่ได้ค่ะว่าเราจะมีจำนวนสินค้าตัวอย่างเนี่ยให้ทดลองใช้ฟรีเนี่ยจำนวนกี่ชิ้นอ่ะสมมุติว่ามีอยู่ทั้งหมด 100 ชิ้นแล้วก็ถ้าเราเป็นแบรนด์สินค้าใหม่ใช่ไหมเราก็อาจจะเปิดแบบถาวรไว้ก่อนเนาะจำนวนแฟนคลับ ปริมาณการขายอะไรพวกนี้หลักเกณฑ์อะไรต่างๆพวกนี้เราอาจจะยังไม่ได้ใช้อะไรเยอะเนาะแล้วก็กดส่ง แต่ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะว่าจะปรับเป็นประมาณไหน เสร็จแล้วเราก็กดส่ง โอเค ก็นี้ก็คือการสร้างแผนแบบเปิดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เวลามีคนมาขอกดขอตัวอย่างสินค้าทดลองฟรีใช่ไหมมันก็จะเด้งมาตรงนี้ค่ะ ให้เรามาตรวจเช็คตรงนี้ว่าคำขอตัวอย่างสินค้า ถ้ามีใครเข้ามากดขอเนี่ยเราก็มาดูว่าเขาคนนั้นเป็นใครเราจะให้หรือไม่ให้อันนี้เราก็มาพิจารณาเองอีกทีตรงหัวข้อตรงนี้นะคะ ต่อไปความลับข้อที่ 3 นั่นก็คือ คุณต้องรู้วิธีการหาครีเอเตอร์ที่ทรงประสิทธิภาพในการที่จะมาช่วยโปรโมทสินค้าให้กับคุณ วิธีการหาทำแบบนี้ค่ะ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ kalodata.com นะคะ kalodata .com นะคะอ่ะจากนั้นเลือกหัวข้อ Creator ค่ะ แล้วก็ไปเลือกหมวดการขายสินค้าของเรา ถ้าหากว่าร้านค้าของเพื่อนเป็นเกี่ยวกับความสวยความงามของใช้ส่วนตัวก็เลือกหัวข้อนี้นะคะ จากนั้นก็ไปเลือกระยะเวลาในการสร้างรายได้ค่ะ ครูนอร่าขอแบบให้รวมๆแล้วกันสัก 30 วัน 30 วันนี้สร้างรายได้มากกว่า 500,000 แหล่งที่มาของรายได้ครูนอร่าเลือกแบบวิดีโอนะคะ แล้วก็แนวโน้มการสร้างรายได้เนาะเพิ่มขึ้น ประเภทพันธมิตรก็คืออิสระ ผู้ติดตามนี้เราต้องเลือกผู้ทรงอิทธิพลนะคะ ก็จะเลือกประมาณ 50,000 ถึง 500,000จากนั้นนะคะก็กดส่งไปได้เลย ระบบก็จะประมวลมาให้นะคะ ว่ามีครีเอเตอร์ท่านไหนบ้างที่สร้างรายได้แบบสูงๆนะคะ แล้วก็มีผู้ติดตามเยอะเหล่านี้ก็จะเป็นครีเอเตอร์ผู้ทรงอิทธิพลในด้านของหมวดหมู่สินค้าที่เราเลือกเอาไว้ ทีนี้ต่อไปก็คือเพื่อนๆจะต้องไปติดต่อเขาค่ะ ซึ่งทางครีเอเตอร์ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีช่องทางการติดต่อเอาไว้ ทีนี้สำหรับคนที่งบน้อยนะคะ อยากจะได้ครีเอเตอร์มาช่วยทำคลิปวิดีโอให้ ก็ไปปรับเลือกผู้ติดตามให้น้อยกว่า 50,000 นะคะ จะได้save budget ในการจ้างทำคลิปได้ เห็นไหมคะว่าผู้ติดตามหลักพันสามารถสร้างรายได้เป็นหลักล้านได้ ก็มีเยอะไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะเนี่ย ก็ใครที่เป็นเจ้าของแบรนด์หน้าใหม่มือใหม่พ่อค้าแม่ค้าที่เพิ่งเปิดร้านใหม่ๆเนี่ยลองติดต่อครีเอเตอร์ที่มีผู้ติดตามไม่เยอะ ถ้าหากว่าเราติดต่อเขาไปนะคะ ก็จะช่วยให้เราอะ save ต้นทุน และมีโอกาสสร้างกำไรได้มากด้วยค่ะ ซึ่งเว็บไซต์ Kalodata นี้เขาให้เราใช้ฟรีได้ 7 วัน คือถ้าเราใช้แล้วไม่ชอบเนี่ย เราไม่ต้องไปทำการยกเลิกอะไรให้วุ่นวาย เพราะเขาไม่มีการผูกมัดผูกบัตรอะไรอย่างไรเลย หากว่าใช้แล้วชอบเนี่ย ก็สามารถสมัครเป็นแพ็กเกจได้ ซึ่งครูนอร่ามีส่วนลดให้ถึง 10%โดยพิมพ์รหัสนี้เข้าไปนะคะว่า KRUNORAH เพื่อนๆจะได้ส่วนลด 10%ซึ่งสามารถใช้ลดได้สูงสุดหมื่นกว่าบาทเลยนะ ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่เพื่อนๆเลือกนะคะ ตอนนี้มีโค้ดส่วนลดอยู่ รีบสมัครด่วน